นิยายเสียง เรื่องมาเฟียเรื่องมากกับนักข่าวสายเซอร์ ตอนเมารถ นักเขียนวุ่น Ystory เสร็จยังคุณ นนท์ที่ยืนรอซาลีนอยู่หน้าบ้านหลังเล็กๆที่ปลูกดอกไม้ไว้รอบๆบ้าน เขายืนกระสับกระส่ายถอนหายใจยาว เสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาจากทางด้านหลัง ขอโทษที่ให้รอนะคะซาลินพูด ซาลินในชุดคล้ายทหารเตรียมพร้อมดูทะมัดทะแมงแต่ก็เซ็กซี่จนทำให้นนท์หันมามองตาค้าง เธอโยนกระเป๋าสะพายขึ้นรถจี๊ปของนนท์แล้วขึ้นไปนั่ง มองอะไรอยู่คะหรือคุณจะให้ฉันขับซาลินถาม เปล่าครับผมขับเอง ฉันขอดูประวัติของเจียงหน่อยค่ะ นนท์รีบยื่นแฟ้มประวัติเจียงให้ซาลินอ่าน ในประวัติของเขานิ้วโป้งซ้ายขาดซาลินพูด พี่กวินเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาเคยเห็นเจียงก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ชุมชนและคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนสั่งการเผาชุมชนของคุณ ฉันจะฆ่ามันซาลินพูดด้วยความเจ็บแค้น ผมเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนบงการเราต้องการความจริงจากเขา รถเข้าสู่เส้นทางที่ทุรกันดารรถเริ่มโคลงเคลง คุณโอเคไหมหน้าซีดมากนนท์หันไปถามซาลีน ฉันคิดว่าฉันน่าจะเมารถ หน้าคุณซีดมากๆเลยนะไหวป่ะเนี่ยนนท์เริ่มขับช้าๆแล้ว หันไปถามซาลีน ทำยังไงถึงจะหายเขาถามพลางหยิบยาดมที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อยื่นให้ซาลีน ฉันไม่ไหวแล้วจอดจอดไม่ทันที่ซาลีนจะรับยาดมจากนนท์เธอก็ร้องให้นนท์หยุดรถ นนท์เหยียบเบรกเต็มแรง ส่วนซาลินเปิดประตูแล้วเดินออกจากรถอ้อมไปเปิดประตูฝั่งคนขับกระชากนนท์ลงจากรถ ฉันขับเองซาลินพูด เดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณเมารถไม่ใช่หรอ ใช่ถ้าฉันนั่งฉันจะเมาแต่ถ้าขับเองฉันไม่เมา มีคนแบบนี้ด้วยหรอนนท์บ่นพึมพำก่อนรีบเดินไปขึ้นรถทางด้านฝั่งคนนั่ง นนท์หันมองหน้าซาลีนแล้วงง จากหน้าซีดกลับมาเป็นปกติ แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอกผม เกรงใจน่ากลัวไหนจ๊ะ ไม่ทันขาดคำซาลีนก็เหยียบคันเร่งรถกระตุกและกระชากแรงจนหัวนนท์แทบ คุณเบาๆหน่อย รู้สาเหตุอย่างที่เกรงใจก็เพราะแบบนี้ฉันถึงกลัวคุณจะไม่อยากนั่งไง เร็วขนาดนี้เอาเวลาไหนไปเมารถครับตีนผีชัดๆได้ใบขับขี่มาได้ยังไง ได้สิแต่โดนยึดไปแล้วซาลินยิ้มที่มุมปาก นนท์แทบไม่มีเวลาหาที่จับมือของเขาไขว่คว้าหาที่เกาะอย่างทุรักทุเล แต่ประวัติฉันดีนะไม่เคยชนใครซาลินพูดอวดนนท์ มีแต่ชนรั้วชนกำแพงชนเสาไฟ เธอเริ่มพูดให้นนท์รู้สึกว่าเริ่มจะไม่ปลอดภัย ประวัติดีสุดๆคุณระวังนนท์ร้องเตือนซาลีนที่กำลังขับเข้าใกล้ต้นไม้ทันใดนั้นเธอก็หักพวงมาลัยจนล้อลอย รถคุณแรงดีมากฉันชอบ ซาลีนดูจะสนุกกับการขับรถเอง ตอนนี้ไม่เหลือร่องรอยว่าก่อนหน้านี้เธอเมารถ ในขณะที่ตัวของนนท์โยกไปมาราวกับลูกบอลที่ถูกเตะซ้ายทีขวาที คุณชอบไหมฉันขับรถดีแบบสุดยอดไปเลย ดีมากตอนนี้ผมจะอ้วก อ้าวคุณเมารถหรอ ผมไม่ได้เมาแต่รถมันกระแทกซะอาหารเช้าผมมันจะย้อนกลับขึ้นมาแล้ว งั้นผิดที่คุณแล้วระบบย่อยคุณน่าจะไม่ดี ครับผิดที่ผมเองที่ต้องเดินทางกับคุณ นนท์บ่นพึมพำคุณตั้ง GPS ให้หน่อยซาลินยื่นมือถือให้นนท์ นนท์พยายามจิ้มที่หน้าจอแต่ทว่ามือที่ส่ายไปมาทำให้เขากดผิดกดถูกเขาถอนหายใจพลางพยายามกดเพื่อลงตำแหน่งของ GPS ไม่ถนัดหรืองั้นเอามานี้ฉันตั้งเอง ทันใดนั้นซาลินก็ปล่อยมือจากพวงมาลัยรถมาคว้า GPS จากมือของนนท์ทำให้นนท์ถึงกับร้องลั่น ซาลินคุณขับหวาดเสียวไปแล้ว นนท์รีบเอาพระที่คล้องคอขึ้นมาสวดมนต์ ผมเป็นทหารผมไม่อยากตายเพราะอุบัติเหตุขอตายด้วยคมหอกคมดาบจะดีกว่า ซาลินเบรกรถทันที ทำให้หัวของนนท์ไปกระแทกกระจก โอ๊ย ทำไมคุณถึงเบรกกระชั้นชิดอย่างนี้ ฝ่ามือนุ่มๆก็เหวี่ยงมากระทบที่ปากของนนท์ อ้าวตบผมทำไม ปากเสียพูดใหม่ พูดอะไร อ๋อได้ผมต้องทำงานนี้ให้สำเร็จไม่ตายง่ายๆที่หลังห้ามพูดเรื่องตาย ครับครับ ฉันจะพยายามขับช้าลงแล้วกัน พี่กวินของคุณโทรมาหาคุณ ซาลินโยนมือถือมาให้นนท์ สวัสดีครับพี่ เสียงสดใสดูมีความสุขดีนะ เอาตรงไหนมาสดใสก่อนครับพี่ผมจะตายอยู่แล้ว อ้าวไปกับสาวๆแสดงว่ามีคนเอาแกอยู่แล้วปลายสายหัวเราะชอบใจ แล้วพี่โทรมาทำไมถ้าจะโทรมากวนผมก็ไปคุยกับพี่เคนเลย จะโทรมาบอกว่าไอ้เจียงมันค้าอาวุธสงครามด้วยนะให้ระวังตัวให้มากๆครับอันนี้ผมพอจะรู้มาบ้างไม่ต้องห่วงครับ ซาฝากพี่มาบอกให้ดูแลซาลินดีๆด้วย ครับรู้แล้ว คุณจับดีๆนะฉันจะเร่งเครื่อง เดี๋ยว